1 มีนาคม 58 ครับ พามาเที่ยวชมร้านขายต้นไม้แล้วก็พวกปุ๋ยยาเคมีเมล็ดพันธุ์นะครับ
ปุ๋ยที่ว่าใส่ชวนชมนี่
มีหัวฉีดเพื่อการเกษตร
ใช้ปุ๋ยยังไง
อันนี้อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไหนคะ80 บาทจ้ะ
80 บาทอันนี้
ใส่ไปแล้วใส่
หัวฉีดเพื่อการเกษตรนะครับ ร้านนี้ขาย 80บาท
อันนั้นจะเป็นชีวภาพทั้งคู่เลย
โอ้นี่มีที่ใส่ปุ๋ยมีหลากหลายสีสันสวยงาม แล้วก็มี ปุ๋ยสูตรต่างๆน่าสนสำหรับคนรัก
พี่เอาไปใส่หนอนหรือว่าใส่เชื้อรา
เป็นเพี้ยเป็นหนอนเพี้ย
เป็นหนอนกับเพี้ย
อันนี้เมื่อกี้เดินมาถามแม่ค้า
เพราะมันแยก
บอกเป็นเรียกว่าสนมังกรสวยดี
เนี่ยหนอน อันนี้เพี้ย
เรียกว่าเพี้ยกระโดดก็ได้
นะครับสวยมาก
ค่ะเพี้ยกระโดดที่เป็นเพี้ยแป้งเพี้ยกระโดดเพี้ยไฟหรือว่าเพี้ยอะไร
ต้นไม้นี่มีเสน่ห์นะ
เพี้ยแป้งอยู่นี่
แต่ศัตรูพืช ก็มีอยู่หนอน
ค่ะ
หอยบางสายพันธุ์
เพี้ยหนอนด้วยค่ะ
ที่ มันชอบกินมันก็จะบุกรุก ถ้าไปเจอก็แจ็คพอตก็ต้องหาทางป้องกันนะครับ
แมลงต่างๆเนี่ยค่ะเพี้ยแป้งศัตรูพืชโรคแมลงต่างๆอะค่ะ ยี่ห้อเดียวกัน
อันนี้ต้น